บทที่18พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมย,ยังพระควาสาวกที่ยังวิหารติเชตวเนกอปนาทะปินทิกัสสะอารามเมตาตโขพระควาภิคูอามันเตสิพิคโวติพะทันเตติเตพิคูพระขวัาตโตปจโสสุงพระควาเอตาทะทโวจะเมตตายะพิคเวเจโตวิมุตยาอเศวิตายะภาวิตายะพระหูรีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปะิ จิตายะสุสะมารถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทษะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปารกังสุปินังปัสสติมนุษยานังปิโยโหติอมนุษยานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคขิวาวิสังวาสทังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวโนวิปัสีทติอสัมมุระโหกาลังการติอุตริงอปติวิชันโตพมะ โลกุปโคโหติเมตายะพิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพระหุลิกายะยานีกตายะวัตถุกายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอโนทิโสพลณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาพรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิ อนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการีหิอนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการีหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหาการีหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตตเมหิปัญจหาการีหิอนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสตาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังแราหะลันตุสัพเพปานาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนัแราหะลันตุสัพเพปูตาอเวลาอภยญาปชาอนิคาสุขีตนัแริหะลันตุสัพเพปุขลาอเวลาอภยญาปชาอนิคาสุขีตนังแราหะลันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนักราหะลันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสระนาเมตตาเจโตมุติ กัตเมหิสตหะกาเรหิโอที่โสพระณาเมตตาเจโตมุติสัภาอิทิโยอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสเพปุริสาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสเพอริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสัเพอนาริยาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระลันตุสัเพเทวาอเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังพระหลันตุสเพมนุษย์สาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระลันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังริหะลลันตุอิเมหิทัสอิเมหิตัตตากาเลหิโอทิโสพระนามตตาเจโตวิมุตติกตามิหิตัสหากาเลหิทิสาพระนามตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตาอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังริหะลลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะสัตาอาเวลาพยาปชานิคาสุขีตระงนัริหะลลันตุ สัพเพอุตรายะที่สายะสัตตาเวลาอัพยาประชาอณิคาสุขีตังหประหะลันตุสัพเพทักินายะที่สายะสัตตาเวลาอภิยาประชาอณิคาสุขีตังหประหะลันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปะชาอนิคาสุขีตังหประหะลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชาอนิคาสุขีตังหประหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชา อนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพทักินายะอนุสิสายะสัตตาอเวลาพะยาปะชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพะยาปะชาอานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพะยาปะชาอานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพปุรัติยายะทิสายะปานาอเวลาพะยาปะชาอานิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพปัจิมายะทิสายะปานาอเวลาพะยาปะชา อนิคาสสกีตนักริหะรันตุสพเอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุกีตนักริหะรันตุสพเทขีนายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุกีตะนักริหะลันตุสเภปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุกีตนักริหะรันตุสัเภปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนิคาสุกีตนักริหะลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พระลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตังห์พระลันตุ ัพเพปชิมายะทิสายะภูตาอเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตัณห์พระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตัณห์พระลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตัณห์พระลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอพิยาปชาอนีคาสุขีตัณห์พระลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพิยาปชาอณีคาสุขีตัณห์พระลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเอเวลาพะยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระหลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะภูตาเอเวลาพะยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระหลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเอเวลาพะยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเอเวลาพะยาปชาอณีคาสุขีตะนังพระหันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาเอเวลาพะยาปชา อนิคาสุขีตัณห์พระรันตุสัพเพปัชิมายะที่สายะปุคลาเอเวลาอภพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พระรันตุสัพเพอุตรายะที่สายะปุคลาเอเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พระลันตุสัพเพทักกินายะที่สายะปุคลาเอเวลาอภิยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พระรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอาเวลาอัพยาประชาอนิคาสุขีตัณห์พระลันตุ สพเปจชิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังแระละันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังแระละันตุสพเททกีนายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังแระละันตุสพเเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนิคาสุข er ีตะนังแระละันตุ Blood. สพเอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปรหะรันตุสัพเพปัชิตมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอาเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอเวลาเอาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังเปรหะรันตุสัพเพทขินายะ ทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังพระลันตุสัเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะหนังพระหันตุสเพปติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังพระลันตุสัเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังพระลันตุ สัพเพทักินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอาเวลาอภิยาปชาอนิกาสุขีตระงนัรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอเวลาอภิยาปชาอนิกาสุขีตนังนรหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอเวลาอภิยาปชาอนิกาสุขีตนังนรหะลันตุสัพพาปุรติมายะทิสายะอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิกาสุขีตนังนรหะลันตุ สภปาจิมายะที่สายะอิทิโยอเวลาพภิยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัภอุตรายะที่สายะอิทิโยอเวลาพภิยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสภทักขินายะที่สายะอิทิโยอเวลาพภิยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุสัภปุรัติมาสภปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีตนังพระลันตุ สภาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนังเปลห์ลันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนังเปลห์ลันตุสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนังเปลห์ลันตุสัภาเหติมายะทิศายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนังเปลห์ลันตุสัภาอุปริมายะทิศายะอิธิโยอเวลาอภยาปชา อนิคาสุขีตัณหะรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอิทิปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตัณหะรันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตัณหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังห์รปันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตัณหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหประหันตุสัพเพปัชิมายะท่อนุทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหประหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหประหันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตังหประหันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตะนังเริหะตันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตะนังพริหะตลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตะนังพรหะตลันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตะนังเริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชา อนิค้าสุขีตณนังพหะรันตุสัพเพทักขินายะกทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตณนังพระรันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอนิค้าสุขีตณนังพระรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตัณนังพหะรันตุสัพเพอุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ อริยาเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังแระลัตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังแระลัตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหัตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังแระลัตุสัพเพปุริตมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชา อนิคาสุขีตระหนัประหันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนักระรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนักระหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตรนักระหันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนะงนักระรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนัพระหัตันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตะหนัพระหัตันตุสัพเพทกีนายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตระหนักระหัตันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนัพระหัตันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะ อนาริยาอเวลาอพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสเพเพรัติมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุสัพเพทักกินายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชาอนิคาสุขีตนังเปรหะรันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนะงนัรหะลันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอณีคาสุขีตนะงนัริหะลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะหนักรหะลันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนะงนัรหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตังหแปหะลันตุสัพเพอุปริมายะที่สายะเทวาอเวลาอภะยาปชาอนิคาสุขีตังหแปหะลันตุสัพเพปุริปุรัติมายะที่สายะมนุษย์อเวลาอภะยาปชาอนิคาสุขีตนังแปหะลันตุสัพเพปัจิมายะที่สายะมนุษย์อเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตังหแปละลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะมนุษย์อเวลาอภะยาปชาอนิคาสุขีตังห์แปหะลันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุษา์เวลาพยาประชาอานิคาสสกีตนะงนัระหัสนันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาอัพยาประชาอานิคาสสกีตนะงนักระหันันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะมนุษา์เวลาอัพยาประชาอานิคาสสกีตนะงนัระหันันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษา์เวลาอัพยาประชาอานิคาสสกีตนะงนัระหันันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะมนุษา์เวลา อัพยาประชานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสัภเเหติมายะที่สายะมนุษยาอเวลาอัพยาประชานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสัเเพอุปริมายะที่สายะมนุษยาอเวลาอัพยาประชานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสพเพปุรติมายะที่สายะวินิปฏติกาอเวลาอัพยาประชานิคาสุขีตนังพระหัลันตุสพเพปัจชิมายะที่สายะวินิปฏติกาอเวลาอัพยาประชานิคาสุขีตนังพระหะลันตุ สเพุตระยะที่สายะวินิปติกาเวลาพิยาปชาอณีคาสุขีตังห์รหะรันตุสภเพทักินายะที่สายะวินิปติกาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตังห์แปหะรันตุสภเพปุปรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพิยาปชาอณีคาสุขีตังห์รหละรันตุสพเพปัจจิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพิยาปชาอณีคาสุขีตังห์แปหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานีคาสุขีตะนังพระหันตุสัพเพเหติมายะทิศายะวินิปติกาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีตะนังพระหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภิยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระหันตุติ อิเมหิทัสหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปาริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาเอเวริโนโหนตุมาเวรินโนสุขิโนโหนตุมาทุกินโนสุขิตตาโหตุมาทุกิตตาติอิเมหิ <c oughs> อัตหาการิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาต่างธรรมังเจตะยะติติเจโตสัพพะสัพะสพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตว,วิมุตติจาติเมตตาเจโตว,วิมุตติเมตตาพร h ม,มวิหารณะพรรม,มวิหารภาวนานิธิตาบทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปปตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสันปติสิทธิยาภานังทะทันตุสัทายะาศีลังและขันตุสัพาพทาภาวนาธิระตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่20สัพเพพุทธาพรปัตตาปเจกานันจะอย่างพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัปตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัปตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัปตตาปัจเจกานันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัปตตาปัจเจกานันจะอย่างลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกาณันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพรพปตาปเจกาณันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพรพปตาปเจกาณันจะอย่างลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกาณันจะอย่างลัง อารหันตานันจะเตเชนระรักขันพันธามิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตนะตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอยพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายิมณและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิต,ตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวู้รู6 8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอสาทุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญง,งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิทพพรชัยทั้งสี่คืออายุวันะสุขะพละเทินขออนมโมทนาบุญกับครอบครัว,วยอดเศรษฐีทุกท่าน